คาถาบูชาหลวงพ่อกลวยชุตินทโรวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยผู้ทรงไว้ซึ่งความจเจริญรุ่งเรืองนะโมตัสสะพรกควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพรกควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนพระควะโตสาวกสังคโคสังคังนะมามิ อิติส tamam ุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอะอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอะอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ